สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผม บิว วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน Minecraft The Series part ที่ 23 กันแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้ เรามีแผนที่จะ มาทำห้องเก็บของให้เรียบร้อยกว่าเดิมนะครับเพื่อใส่เอาของเนี่ยที่ อยู่ในกล่องต่างๆนานาที่เรามีไว้ตามจุดต่างๆนะ เราจะมาจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ เราจะบอกว่าคลิปนี้นะครับก็เป็นการจัดของนะครับ ก็คือเอาของมาใส่นะครับ ถามว่าทำไมคลิปนี้ถึงทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่า เราทำห้องเก็บของไว้นะครับ แต่เราไม่ใส่ของอะไรเลย เนี่ยมัน ไม่ใช่ชื่อห้องเก็บของอะครับพูดอย่างนี้ดีกว่านะเราก็ทำให้มันมีห้องเก็บของหน่อยแล้วกันไหนๆก็มีแล้วนะครับ แล้วดูครับสิ่งที่เราได้ ทุบไว้ใน part ที่แล้วนะครับ ก็คือแร่นะครับ ดูครับ โล่งขึ้นเยอะครับดู เห็นไหม ทำเลดีขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้นอกรอบมานะครับ ไม่สิผมเล่นนอกรอบไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ผมตัดคลิปแล้วผมก็ลืมนะว่าผม เล่นไว้แล้วผมก็ลืมบอกนะครับ ก็คือนี่ครับ นี่ครับ Netherite Ingot นะครับ แล้วก็ได้ Netherite Scrap นะครับ นี่ครับ ผมได้มาทั้งอันเนี้ยผมได้จากเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรปราสาทพิกลินนะครับ อันนี้ก็ได้จากการ ไปขุด หาพวกบล็อกควอตซ์พวกบล็อกอะไรเงี้ยเนี่ย แล้วผมได้มานะครับ ผมขุดเรื่อยๆนะแบบไปเรื่อยๆแล้วก็ขุดอะไรเงี้ยแล้วก็ทุบบล็อกไล่ไปไล่ไปนะครับ จนได้มานะ แล้วก็เผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กล่องเหลือ ทำไมไม่รู้อ่ะ ก่อนที่เราจะ เนี่ยของทุกอย่างเนี่ยเห็นไหม เราจะเก็บให้มันเรียบร้อยขึ้นนะครับ ในห้องเก็บของตรงนู้นนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรนะครับ ชึบชึบชึบ อ่ะหมดละ Lucky Pickaxe โอเคเลย วิธีการทำอ่ะเราให้เป็นอย่างนี้ก่อน ชึบ วิธีการทำก็คือครอบสีอย่างนี้ แล้วก็เอาอันนี้ครอบแบบนี้ก็จะได้มาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็น2อันนะหมวกผมใส่เป็นอะไรดี เอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ ลายผมไม่รู้อะ แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้ครบเซตครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เพราะส่วนหัวไม่ต้องใส่เพราะหัวมันก็ไม่เห็นลายอยู่แล้วใช่ไหม ขอดูหน่อย เราใส่ลายด้วยโอเค ชุดก่อนเราเป็นสี diamond แล้วก็ใส่เป็นของ diamond นะครับ อันหนึ่ง ไปมืดอีกแล้ว ไม่เป็นไร เอามา ชึบไม่ใช่ อันนี้ อันนี้แล้วก็ diamond เรียบร้อย นี่ครับ diamond เอ้ย ชุด netherite ทั้งตัวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขอใส่นี่แล้วกันใส่ปีกนะ ต่อไปก็จะทำ pickaxe นะครับ ก็คือใช้ pickaxe แล้วก็อันนี้แล้วอันนี้ มีอะไรอีกไหมอ๋อมีแค่นี้เนาะ เรียบร้อยครับผม เราจะเริ่มจากกล่องตรงนู้นก่อนก็ได้มั้งนะครับผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรก่อนดี เพราะว่าในกล่องส่วนใหญ่ผมน่าจะมีแต่หินนะ ส่วนใหญ่นะนี่ skeleton ไปละไกลๆ ช่างมันเถอะ เนี่ยผมมีแต่ cobblestone แบบ stone อย่างเงี้ย เห็นไหมอันนี้ไม้ เนี่ยผมไม่ได้เห็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย นั้นเราเอากล่องที่อยู่ใกล้ๆก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อไม่ให้มันเสียเวลาอ๋อใช่ๆ เริ่มจากแร่ที่เราทุบไว้เลยดีกว่านะครับเก็บไปให้หมด เราจะเริ่มจากแร่ก่อนนะครับ มีค่อนข้างเยอะนะ โอเค ชึบอ่ะ ถ่านก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ lapis อ่ะ redstone เก็บไปด้วย โอเค copper ต่อไปเหล็กทอง ทองก็ไม่ค่อยเยอะนะครับอ่ะต่อไป diamond อ๋อใช่แล้วผมเห็นนานแล้ว อนาคตเราน่าจะทำฟาร์มผึ้งนะครับเนี่ย ในนี้มีผึ้งอยู่นะ ผมเก็บมาจากใน biome ซากุระนะครับ ผึ้งก็น่าจะจำเป็นกับเราอยู่สักหน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้คืออะไร charcoal อ่ะวางไว้ เอามันดันเอา โอเคอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ diamond เก็บลงไป เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุบที่ต่อเลย ชึบชึบชึบ ผมได้วางอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ก็คือผมวาง ถ่านนะครับก็เก็บไว้เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไป copper ผมจะแบ่งไว้อย่างเรียบร้อยนะก็คือแบ่ง แบบเผาแล้วกับแบบยังไม่เผานะครับเหล็กเหมือนกันเหล็กที่เผาแล้วไม่มีนะครับแต่เหล็กที่ยังไม่เผาคือ ที่เราขุดไว้นะครับ ทองก็มีอยู่นิดนึงแล้วก็ที่ขุดไว้เหมือนกันนี่ครับ lapis ประมาณ2กล่อง redstone 2กล่อง emerald ไม่ได้ขุดไว้ก็เท่าที่มีนะครับ แล้วก็ diamond ประมาณนี้ต่อไปเราจะเอาไปเลยดิเอาไปหินไหม เอาไปพวก cobblestone ธรรมดาแล้วกันเนาะนี่ cobblestone หินธรรมดาดิไม่ใช่ cobble มีเยอะครับผมบอกเลยด้านล่างนะบานนะครับ ขุดไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเคบริเวณตรงนู้นนะครับก็มีหินอีกนะ ตรงนี้เราเก็บครบแล้วใช่ไหม อ่ะ วางลงไป ไอ้นี่ก็ไม่ได้ใช้นะครับ วางลงไป นี่ครับหิน นี่ครับ หินที่เราได้ขุดไว้ตั้งนานนะครับนี่ ถามว่าหินนี้มาจากไหนนะครับก็คือมาจากการโถมหินโถมภูเขาตรงนี้นะครับเพื่อสร้างบ้านหลังนี้ เป็นหลังที่ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ สร้างไว้กันแหละนี่ตรงนี้เราถางเห็นไหมมันเลยโล่งเห็นไหมตอนจะเป็นภูเขาแบบทั้งลูกเลยนะตรงนี้ เนี่ยมันผมถางไว้เห็นไหมเลยเรียบเลย หินมันเลยแบบมีเยอะนะครับ นี่ผมมีวิธีละ ทำอย่างนี้แล้วกัน โยนรวมกันตรงนี้ทีเดียวนะ โยนรวมกันเป็นอันเดียวกัน แล้วก็ใส่หีบ เห็นไหม โคตรไว เอาหมดแล้ววะ แค่นี้นะ ไม่เป็นไร บริเวณตรงนี้มีหรือเปล่า ดูหน่อยสิ ชึบ นี่ไงมีสโตนอยู่นิดนึง แล้วอาจจะมีแบบหลงเหลือมั้งแหละไม่เป็นไรหรอก นะครับ อ่ะประมาณนี้ไปก่อน เอาวิธีเดิมแล้วกัน โยนรวมกันนะครับ วิธีเดิม ใช้วิธีเดิมนะครับ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็ตรงนี้ โยนรวมกันไปตรงโน้น แล้วก็คลิกรัวๆแล้วก็เก็บ เรียบร้อย สองกล่องใหญ่ๆนะครับ ต่อไป cobblestone นะครับ cobblestone เรามีค่อนข้างที่เยอะนะ ตรงบริเวณนี้มีไหมอ๋อมี แต่ไม่ค่อยเยอะ โอ้โหบานเลยไม่เยอะอะไรล่ะ อ่ะกล่องนี้กล่องเดียวน่าจะเต็มไหม มืดอีกแล้ว เก็บของก็แล้วกัน เอ้าเอมิลี่เมอร์ชันมา ขายอะไรเนี่ยวิ gunpowder ไม่จำเป็น โอ้โหขาย gunpowder ดีมากนะครับ ดีเลยแหละ ไม่ใช่ดีมากหรอกดีเลยแหละ จะได้ไม่ต้องมาหา creeper นะครับ กล่องนี้เต็มแล้วเลย เอาไว้ในตัวก็ได้ อ่ะ นอนแป๊บนะครับ ขออนุญาตนอนสักครู่ ใส่กับ stone ไปรวมกันมา เหมือนเดิมครับสไตล์เดิมปึ๊บวางพื้นนะครับแล้วเข้ามาเก็บอีกทีหนึ่ง อ่ะเก็บให้หมดอันนี้ cobble อีกอันหนึ่ง อีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งเก็บให้หมด มีเยอะอยู่นะเนี่ยทำไมเล่นไป ชึบชึบ โอเวอร์อันนี้ stone ธรรมดา หมดแล้วเนาะ ชึบ ชึบ หมดแล้ว มีกล่องไหนอีกไหมเออนี่ไง อันนี้อีกเนี่ยชา ผงโกโก้ มีโกโก้อีกนะ โกโก้อ่ะอันนี้เก็บก่อน โกโก้เอาไว้ตะกอนนี้ก่อนนะมีเยอะอยู่ มันเป็นสิ่งที่ปลูกได้นะ เอาไปด้วย อ่ะ มันปลูกได้แล้วก็เอาไปด้วยแล้วกันเอาพอเป็นพิธีพอ เสียดาย ตั้งหนึ่งชุดนะ เก็บไป มืดอีกแล้ว อะไรจะเป็นนี่อ่ะ3อันนี้ นอนสักครู่นะครับ นอน แล้วก็นี้แล้วก็มันฝรั่งอ่ะวางไล่ไปเลย ข้าว บีทรูทมันฝรั่ง อย่างหนึ่งอะไรดีแครอท แครอท แครอท แล้วก็ แตงโมแล้วก็ฟักทอง มาเลยซีเก็บไปตรงนี้ เก็บไปเลย บีทรูท เก็บไป เบอร์รี่ โกโก้ ซีพิกอ่ะเอาเป็นบลูเบอร์รี่ก่อน อันนี้เขาเรียกอะไรนะ โกเบอร์รี่ สปอร์ ซีพิก ซีพิเกิลแล้วก็อะไรดีอีกอันหนึ่ง ก็ต้องเหลือแค่ Nether wart มันเหลือกล่องเพิ่มมันเหลือกล่องอีก2กล่องใช่ไหม ค่อยว่ากันในอนาคตนะครับ เหลืออะไรอ่ะ ก็เหลือที่อยู่ในใต้น้ำอ่ะ นั่นแหละแค่นั้นแหละ ก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อาจจะมีต่อ part หน้าหรือไม่ก็เล่นนอกรอบแทนนะครับ ก็ถือว่าทำอะไรได้มาเยอะอยู่นะ ก็คือ เราได้เอาเมล็ด seed มาใส่นะครับ เกือบหมดมั้ง น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า ใช้คำว่าน่าจะก่อนนะ แล้วก็ ผลไม้ต่างๆนะครับ เหลือแอปเปิลอีกนะ แต่แอปเปิลมันไม่สามารถปลูกได้ไง แล้วก็หินอีกสักหน่อยนึงนะครับ ประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ ไว้เจอกันใหม่ในวันที่ชาติต้องการ See you อาจจะมีต่อ part หน้า หรือ อาจจะเล่นนอกรอบนะครับ ก็คือมันเหลือของยิบย่อยนะครับ ก็คือพวก หิน ต่างๆ แล้วก็พวกแร่ นิดนึงอะไรอย่างงี้นะ ก็อาจจะเล่นนอกรอบหรือไม่ก็อาจจะมาทำคลิปเพิ่มเติมนะครับใน part หน้านะ โอเค ไปละ บุย